มันก็เจ็บอยู่นะครับ มันเป็นก้อนน้อยๆน้อยๆบ่ได้บี้ออกนะเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นี่ เป็นก้อนน้อยๆจังซี่ นี่พี่น้อง ครับ เป็นก้อนน้อยๆ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี FC ต้นน้อยพี่น้องสุขทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับ มาอัปเดตอาการคุณปู่ ให้ฟังพี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับตอนเพิ่นไปเข้าห้องผ่าตัดพี่น้อง บ่ายสองครึ่งนะครับบ่ายสองครึ่งพี่น้อง ออกมา 3 โมงเย็น 15:30 น.พี่น้อง ใส่ไปได้ไปโดนแห้งนะครับโดน มาในลุยตอนนี้ลุยพาพี่น้องคิดพอตอนนั้นนะครับคือโอ้เครียดแห้งนะครับเครียดเกิดน้ำเนาะนะครับคือพาโดนแห้งนะครับ ตอนนี้คุณปู่ออกมาแล้วพี่น้อง แล้วก็ก้อนที่ออกมานั่นก็สิเพิ่นเอาคุณหมอเพิ่นเอาเซอัน ติดมือมานำพี่น้องมันเป็นก้อนเลือด คือยังก้อนนิ่วแต่ว่ามันไม่นิ่วมันเป็นก้อนแข็งๆเป็นเลือด คิดว่าน่าจะเป็นก้อนเลือดตอนที่ว่าตกอุบัติเหตุพี่น้องมันตกค้างนะครับคิดว่าแบบนั้นนะครับเป็นแข็งๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวต้องหน่อยพาไปเบิ่งนะครับพี่น้องที่เขาอิ่มนะครับ ตอนนี้คุณปู่ก็ รู้สึกตัวดีแล้วนะพี่น้องรู้สึกตัวดีแต่สงสารมาก เตียงข้างๆนี่ที่ร้องโอดโอย แล้วก็ดิ้นพี่น้อง ทุกเตียงแล้วที่ว่าออกมาพี่น้องเพิ่นก็ แต่คุณปู่ก็ถือว่าดีพี่น้องเพิ่นบ่ปากเนาะเพิ่นนิ่งเพิ่นบ่ปากเพิ่นบ่ดึงหันดึงนี่ออกนะครับ บางเตียงเพิ่นก็อันนั้นอยู่เพิ่นเจ็บแห้งเพิ่นทนบ่ไหวเพิ่นก็ฮ้องนะพี่น้อง แต่คุณปู่บ่มีอาการอันนั้นแต่ก็ เลือดใส่สายเดียนอยู่พี่น้องก็เจ็บนะครับ ถามก็ หูเรื่องอยู่ตอบได้ยังนะครับพี่น้องตอนนี้คุณปู่ก็ ถือว่าปลอดภัยอยู่นะครับรอพักฟื้นเนาะ งดข้าวงดอาหารตามเดิมพี่น้องนะครับตอนนี้ตำหน่อยก็ได้กินข้าวพี่น้อง นะครับ แล้วก็ปวดหัวกันพี่น้องปวดหัวบ่กินข้าวเลยนะครับ กินตั้งแต่เช้านี่พี่น้องนะครับกินตั้งแต่เช้านี่ตอนนี้ก็4 โมงแลงแล้ว นะครับ ข้าวสวยบ่ได้กินพี่น้อง หน้าดำคำเครียดพี่น้องเพราะว่ามัน เสียงบ่ได้เนาะมันเสียงบ่ได้ผมนั่งบังไอ้นี่พี่น้องนั่งบังอันนี้นั่งอยู่หลังห้องนะครับอยู่ในก็เสียงดังเนี่ยก็นี่เนี่ยก็รบกวนเพื่อนนะครับ กินข้าวพี่น้องกินข้าวกันนะครับ ไปยังกินดิเดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งพี่น้องครับ อาหารพี่น้องหน้าตา ต้มจืด ต้มจืดก็ไป นี่นะพี่น้องนะครับกินอาหารกินง่ายๆนะครับกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้อง กินอิ่มแล้วก็สิพาไปเบิ่งคุณปู่กันพี่น้องไปถามอาการคุณปู่กันเด้อ ตอนนี้ต้มหน่อยกินข้าวก่อนนะครับ นี่แหละพี่น้องนะครับ ไผก็อยากพ้อพี่น้อง บ่อยากพบอยากพ้อ แต่ว่ามันเลือกเกิดไว้เนาะพี่น้องเนาะ มันเลือกไม่ได้นะครับ ถึงยามเจ็บยามป่วยมามันก็จั่งซี้ล่ะนะครับ ดูแลกันไปนะครับ เฮ็ดนำพ่อพี่น้อง ยังพ่อผู้เดียวเด้ แม่ก็เสียแล้วพี่น้อง แม่เสีย 10 กว่าปีแล้ว เหลือแต่พ่อนะครับ ตอนนี้ก็อาการก็บ่ปาก เพิ่นก็เจ็บอยู่พี่น้อง ขาใหญ่เติบอยู่ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งครับ เขาอิ่มแล้วนะครับ ตรงไหนเขาอิ่มเสร็จ เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันนะครับ ไปถามคุณปู่เพิ่นสิเว้าได้บ่จั่งใดบ่ ตอนนี้เพิ่นหลับอยู่พี่น้อง เพิ่นนอนอยู่นะครับ เลยให้คุณปู่นอนเต็มที่ บ่อยากกวนเพิ่นปานใด เมื่อกี้ก็เช็ดตัวให้แล้วรอบนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปถามอาการคุณปู่เป็นจั่งใดนะครับ นะครับพี่น้องนะครับ เมื่อกี้ก็กินข้าวนะครับ กินข้าวกินน้ำอิ่มพี่น้อง ก็หลับพี่น้อง คือหลับนะครับ ต้อมน้อย ปวดหัวพี่น้อง ปวดหัวนะครับ ปวดหัวพี่น้อง ปวดหัวแล้วกินยาพี่น้อง เผลอหลับไปนะครับ เผลอหลับไปนะครับ ตอนนี้คุณปู่ก็หลับนะครับ ตอนนี้คุณปู่ก็หลับนะครับ แต่สิไปให้เบิ่ง เปิดเบิ่งแผลนะครับ ให้เบิ่ง เขาสิถามคุณปู่ก็คือสิส่งไปแล้วพี่น้อง เพิ่นพักผ่อนอยู่ เพิ่นเมื่อยอยู่พี่น้องนะครับ คุณปู่นอนหลับพี่น้อง บ่อยากปลุกเพิ่นปานใดนะครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งไอ้ก้อนที่ผ่าออก แล้วก็สิให้เบิ่งแผลบริเวณโดยรอบอะไรโดยประมาณเนาะนะครับ มันเป็นก้อนดำๆ พี่น้อง แข็งๆ น่าจะเป็นถุงพี่น้อง น่าจะเป็นอันไอ้นิ่ว นิ่วในถุงน้ำดีนะครับ มันก็สิเป็นประมาณนี้ แข็งๆ พี่น้อง มันสิบ่คือนิ่วไอ้ท่อปัสสาวะเนาะ เป็นสีขาวๆ นะครับ อันนี้เป็นก้อนเลือดที่ว่าจับกันนะครับ ที่ผ่าออกมาแล้วพี่น้อง มันเป็นแข็งๆ บีบเบิ่งนี่ครับ บีบเบิ่งนี่ มันก็สิแข็งๆ จักหน่อยนะครับ มันแข็งๆ แฮง พี่น้องเห็นบ่ นะครับ เป็นก้อนจั่งซี้พี่น้องเห็นบ่ นี่ แข็งพี่น้องนี่ แข็งพี่น้องนะครับแข็ง สิปนกับเลือดแหน่นะครับ สิปนกับเลือดแหน่ก็สิ แข็งเติบพี่น้อง นี่ที่มันผ่าออก ประมาณนี้นะครับ ก้อนน้อยๆพี่น้อง ได้หลายก้อน เป็นเม็ดน้อยๆได้หลาย ก้อน นะครับ ก็สิเจ็บแฮงอยู่เนาะพี่น้องเนาะหลับนะครับ ตอนนี้หลับนะครับ ก็มีสายเด่นเนาะพี่น้องนี่ นะ มีสายเด่นนี่คือเป็นเลือดเสียพี่น้องที่ผ่าออกเป็นสายเด่นนะครับ เป็นเลือดเสียนะครับ ท่อเหี่ยวบ่ได้ใส่พี่น้องช่วยหายใจก็บ่ได้ใส่นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใส่น้ำเกลือให้แต่น้ำเกลือพี่น้องนะครับให้แต่น้ำเกลืออย่างเดียว ให้แต่น้ำเกลือเนาะ กับสายเดียนนี่นะจริง สายเหี่ยวก็บ่ได้ใส่พี่น้อง เพิ่นหลับคงเจ็บอยู่นะครับ คงก็เจ็บอยู่นะครับ ก็สิ หลายเข็มพอสมควรอยู่พี่น้องก็ใหญ่เติบอยู่นะครับ ก็สิพอสมควรอยู่พี่น้อง ก็สิเจ็บเนาะคนผู้ตอนนี้หลับ นะครับเป็นตาเมื่อยเจ็บเนาะแต่ไม่มีเสียงร้องโอดโอยอะไรเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับพี่น้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ คุณปู่คือสิเมื่อยแรง พี่น้อง สิเมื่อยแรงคือสิเจ็บแรง ถ้ามันเป็นแทนก็ได้พี่น้องต้อมน้อยก็สิเป็นแทนได้อยู่นะครับ สงสารพ่อนะครับเพราะว่าเพิ่นแก่แล้วนะครับอายุหลายแล้วนะครับ ถ้ามันเป็นได้เป็นกันได้ ต้อมน้อยก็สิผ่าตัดแทนพ่อได้อยู่นะครับ ให้โตนสัตว์พี่น้อง โอ้ คนผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นแฮ่งบ่ปากพี่น้อง เจ็บน้อยเจ็บหลายก็บ่ปากจั่งใดนะครับ นี่แหละ แต่หนึ่งผมคิดว่ามันเป็นเพราะหยัง นึกว่าเป็นก้อนเลือดพี่น้อง นึกว่าเป็นก้อนเลือด ที่ตอนอุบัติเหตุนั่นบ่ว่า ที่มันจับตัวกันเป็นก้อนเลือดพี่น้อง มันเป็นก้อนน้อยๆ น้อยๆ บ่ได้บี้ออกนะพี่น้อง เห็นบ่เนาะ นี่ เป็นก้อนน้อยๆ จั่งซี้ นี่พี่น้อง ครับ เป็นก้อนน้อยๆ คือจั่งขี้หนูพี่น้อง นะครับ เห็นบ่ นะครับ ไปถามหมออีกพี่น้อง ต้องรอถามหมออีกพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใดนะครับ ว่ามันเป็นอิหยังกันแน่นะครับ เป็นก้อนเลือดหรือเป็นก้อนนิ่วนะครับ ผมคิดว่าเป็นก้อนนิ่วถุงน้ำดีแบบสีดำนะครับ ผมคิดว่านะครับ ถ้านิ่วในท่อปัสสาวะมันก็สิเป็นสีขาวๆ พี่น้อง สิเป็นนิ่วเนาะพี่น้อง มันคือก้อนเลือด ตอนเป็นแข็งๆ นะครับ แข็งๆ อยู่นะครับ นะครับ คุณปู่ก็สินอนเจ็บอยู่พี่น้อง โอเคนะครับพี่น้องนะครับ ก็คืออะไรประมาณนี้เนาะ คุณปู่ก็เข้าผ่าพี่น้อง ก็โดนเติบนะครับ ตอนที่เข้าไปนะ 4 โมงครึ่งนะครับ ออกมาบ่าย 3 ครึ่งนะครับ ตอนคุณปู่ว่า ตอนที่เขาไปผ่าอีหลีนะ คุณปู่รู้สึกตัวหน่อยฟังเนาะ บ่ายโมง 40 เพิ่นว่า ตอนที่เขาไปผ่าห้องผ่าตัดพี่น้อง ตอนที่เขาไป คุณปู่เพิ่นมีสติตอนนั้นอยู่นะครับ เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับ สิอัปเดตอาการให้ฟัง สิถามรายละเอียดจากหมออีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะตอนนี้ยังไม่เจอ ยังไม่พบหมอเลยนะครับ หมอยังบ่ตรวจหลังผ่าตัด หมอยังบ่ทันมา น่าจะมามื้ออื่นเช้าพี่น้องนะครับ จะย้ายจั่งใดไปไสก็จั่งสิถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้อัปเดตอาการให้ FC เบิ่งทุกคนนะครับ ขอบคุณที่ FC โทรมาถามไถ่คุณปู่นะครับ ถามอาการ ถามข่าว ถามข่าวว่าคุณปู่เป็นจั่งใดจั่งใดนะครับ FC ก็โทรมาถามหลายค่ะ หลายนะครับ ถามข่าวหลาย ขอบคุณจากใจจริงพี่น้องเด้อนะครับ ต้อมน้อยก็สิถ่ายหยังหลายบ่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นทางโรงพยาบาลเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิ มีลิขสิทธิ์มีอันอิหยังเพิ่นสิมีกฎทางระเบียบทางโรงบาลเนาะพี่น้องก็สิบ่กล้าถ่ายไปทาง พยาบาลหรือว่าทางไอ้เครื่องอิหยังต่างๆนะครับก็ถ่ายเฉพาะคุณปู่อยู่ใกล้ๆนะครับ มันก็สิเป็น ผิดกฎระเบียบทางโรงบาลเนาะนะครับก็สิบ่กล้าก้าวก่ายไปไหนให้มันอยู่ห้องพิเศษก่อนนะครับก็สิ ถ่ายหลายๆกว่านี้นะครับหรือว่าจะถ่ายตรงนี้ก็ถ่ายไปถูกคนอื่นเพิ่นก็สิ เว้าให้อิหยังประมาณนี้เนาะนะครับมันก็สิเสียงรบกวน เอาพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะนะครับพอหอมปากหอมคอ พอถ่ายเบิ่งพอเป็นอาการจั่งใดจั่งใดนะครับพอลุ้นช่วยกันพอ เอาใจช่วยกันพี่น้องต้อมน้อยก็ปวดหัวพี่น้องปวดหัวนอนเราตื่นเผลอหลับไปเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้คุณปู่แหน่ก็แล้วกันพี่น้องต้อมน้อยก็สิไปอาบน้ำนะครับพักผ่อนนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจพี่น้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ